เสียงแห่งจักรวาลกำลังขับขานบทใหม่สำหรับชาวราศีมีนในเดือนกันยายน เดือนนี้เหมือนผืนน้ำกว้างใหญ่ที่สะท้อนทั้งแสงจันทร์และเงาเมฆเป็นการเดินทางที่ทั้งอ่อนโยนและท้าทายไปพร้อมกัน เมื่อก้าวเข้าสู่ช่วงต้นเดือนพลังของดาวเนปจูนที่พักรองในเรือนที่หนึ่งของคุณทำให้หัวใจราศีมีนสั่นสะเทือนอย่างลึกซึ้งคุณอาจรู้สึกว่าตัวตนกำลังละลายเข้ากับกระแสน้ำไม่ชัดเจนว่าจะไปทิศทางใดแต่ในความไม่ชัดนี้กลับเป็นเหมือนม่านหมอกที่เชื้อเชิญให้คุณหันกลับเข้ามามองโลกภายในหากคุณเปิดใจคุณจะพบว่ามีศักยภาพในการเยียวยาตนเองและสร้างภาพใหม่ให้ชีวิตดาวพฤหัสบดีดาวประจำราศีของคุณกำลังส่องสว่างจากเรือนที่3นำพาการสื่อสารที่ลื่นไหลความสัมพันธ์กับเครือข่ายรอบตัวเพื่อนหรือญาติพี่น้องเต็มไปด้วยการแลกเปลี่ยนที่อบอุ่นการเดินทางระยะสั้นหรือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆอาจกลายเป็นประตูสำคัญที่เปิดให้คุณเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆที่ไม่เคยคาดคิด ในบ้านและครอบครัวช่วงต้นเดือนดาวอาทิตย์และดาวพุธโคจรอยู่ในเรือนที่ 4ทำให้บรรยากาศภายในบ้านคึกคักเต็มไปด้วยการพูดคุยวางแผนหรือจัดระเบียบคุณอาจพบว่าความใกล้ชิดในครอบครัวคือพลังแห่งการเติมเต็มใจส่วนหัวใจและความรักดาวศุกร์ในเรือนที่ 5 อบอุ้มความโรแมนติกที่อ่อนโยนเกตพักรองยังคงกระซิบว่าความรักในช่วงนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของคนสองคนแต่เป็นบทเรียนทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งสำหรับคนโสดอาจพบใครบางคนที่เข้ามาในรูปแบบไม่คาดฝันเหมือนคลื่นที่ซัดเข้าหาชายฝั่งโดยไม่ทันตั้งตัว สำหรับคนมีคู่ความรักอาจเบ่งบานผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์หรือการใส่ใจเล็กๆน้อยๆที่เต็มไปด้วยความหมาย เมื่อเข้าสู่ช่วงกลางเดือนดาวเสาร์และดาวยูเรนัสที่พักรองในเรือนการเงินยังคงกระตุ้นให้คุณทบทวนเรื่องการจัดการทรัพย์สินอาจมีความผันผวนหรือบางสิ่งที่ถูกเลื่อนออกไปแต่แทนที่จะมองว่าเป็นข้อจำกัดลองใช้เวลานี้สร้างวินัยใหม่ๆทางการเงินคุณสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตนเองหาช่องทางรายได้ที่ไม่ซ้ำใครที่สำคัญดาวพฤหัสบดีในเรือนที่ 3 ยังคงเป็นสะพานให้การเจรจาการเรียนรู้และการสื่อสารช่วยคุณขยายโอกาสอย่าประเมินพลังของคำพูดและความสัมพันธ์ใกล้ตัวต่ำเกินไป ในด้านการงานดาวอังคารในเรือนที่ 6 ยังคงเติมไฟแห่งพลังงานให้คุณ คุณจะมีแรงผลักดันในการทำงานและแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วแต่ขณะเดียวกันก็ต้องใส่ใจการพักผ่อนและสมดุลชีวิตประจำวันสุขภาพกายและใจควรเดินไปพร้อมกันหากรู้สึกเหนื่อยล้าการพักหายใจลึกๆหรือการออกกำลังกายเล็กน้อยจะช่วยคืนพลังให้คุณ ความสัมพันธ์กับครอบครัวในช่วงกลางเดือนยังคงมีบทสนทนาสำคัญอาจเป็นการตัดสินใจร่วมกันหรือการปรับปรุงบ้านที่สะท้อนถึงความตั้งใจจะสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกันส่วนความรักความรู้สึกโรแมนติกยังคงอยู่แต่จะผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์และความลึกซึ้งทางอารมณ์มากขึ้นสำหรับบางคนนี่คือเวลาที่งานศิลปะหรือการสร้างสรรค์บางอย่างกลายเป็นสะพานเชื่อมใจ พอถึงช่วงปลายเดือนพลังงานหลายดวงเริ่มเคลื่อนไหวเข้าสู่บทใหม่ดาวอาทิตย์และดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนที่ 5 ทำให้หัวใจคุณเต็มไปด้วยพลังของความคิดสร้างสรรค์และการแสดงออกทางอารมณ์ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะเปลี่ยนจากการแลกเปลี่ยนเหตุผลไปสู่การเชื่อมโยงด้วยหัวใจดาวศุกร์ก็ย้ายเข้าสู่เรือนที่ 6 ทำให้ความรักและความโรแมนติกแทรกซึมเข้าไปในชีวิตประจำวันมากขึ้นคุณอาจรู้สึกอยากแสดงความรักผ่านการดูแลกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือแม้กระทั่งในงานและกิจวัตรประจำวัน ดาวอังคารย้ายเข้าสู่เรือนที่ 7 ซึ่งคือเรือนคู่ครองและหุ้นส่วน สิ่งนี้อาจนำมาซึ่งพลังแห่งความหลงใหลความเข้มข้นในความสัมพันธ์ แต่ก็อาจกระตุ้นข้อโต้แย้งหรือความตึงเครียดได้เช่นกัน ความรักในช่วงนี้จึงไม่ใช่แค่การโรแมนติกอ่อนโยน แต่เป็นพลังที่ต้องเรียนรู้จะปรับสมดุลระหว่างการยืนหยัดและการประนีประนอม หากคุณเลือกสื่อสารด้วยความจริงใจและอ่อนโยน คุณจะเปลี่ยนพลังร้อนแรงให้กลายเป็นแรงผลักที่ทำให้ความสัมพันธ์ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในสังคมและมิตรภาพดาวพลูโตและราหูที่พักรองในเรือนที่ 11 ยังคงสะท้อนว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนหรือเครือข่ายอาจผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คุณอาจพบว่าเพื่อนเก่ากลับเข้ามามีบทบาทอีกครั้ง หรือเป้าหมายระยะยาวของคุณต้องได้รับการปรับทิศใหม่ จงเปิดใจเรียนรู้และอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง ทุกการคลี่คลายคือโอกาสที่จะจัดเรียงความฝันใหม่ให้สอดคล้องกับหัวใจจริงๆของคุณ แม้เดือนนี้จะมีบททดสอบเรื่องการเงินและความสัมพันธ์ แต่ก็ยังเต็มไปด้วยหน้าต่างแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เปิดสู่การเติบโต คุณมีทางเลือกเสมอว่าจะใช้พลังงานนี้สร้างสิ่งใหม่หรือยึดติดกับสิ่งเดิม ดังนั้นเมื่อเสียงจักรวาลเรียกหาคุณในเดือนกันยายนนี้ จงจำไว้ว่าคุณคือผู้กำหนดทิศทางไม่ใช่ดาวเคราะห์ พลังของดาวเพียงส่องกระจกสะท้อนศักยภาพที่อยู่ในคุณ หากคุณเลือกที่จะเห็นความท้าทายเป็นบทเรียน และความไม่แน่นอนเป็นพื้นที่แห่งความสร้างสรรค์คุณจะก้าวออกจากเดือนนี้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและมั่นคงยิ่งกว่าเดิม คุณคือผู้ออกแบบชีวิตตัวเอง และทุกก้าวเล็กๆของคุณในเดือนนี้ล้วนคือการสร้างสะพานไปสู่ความหวังความรัก และการเป็นตัวตนที่คุณปรารถนาจริงๆ ขอให้คุณโชคดีตลอดเดือนกันยายน พบกันใหม่เดือนหน้าอย่าลืมกดติดตาม SiyaniHoroscope